กราบสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับมื้อนี้ลุงหลอด FC นะครับ มีรายการบั้งไฟบ้านคำก้าวนะครับ ตำบลห้วยแก้งอำเภอกุดชุมจังหวัดยะโสธรวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รายการบั้งไฟมีดังต่อไปนี้งานประเพณีฟรีทุกที่ยืนนะครับบั้งที่หนึ่งแอดเทวดาบวกเมฆจินดานะครับบั้งที่สองเพชรน้ำค้างบั้งที่สามเพชรลำฟ้าบวกหนึ่งลำปางบั้งที่สี่เจ๊ไก่สั่งลุยบั้งที่ห้าปอประกาศิษย์บวกหมูอ่อนคาเฟ่บั้งที่หกโชคอนันต์บวกสอนุชสั่งลุยบั้งที่เจ็ดแกะทองคำหนึ่งบั้งที่แปดแบ่งทองบวก ก้องมหาเทพนะครับบั้งที่เก้าเพชรแสนแก้วบวกสอกะวินนะครับบั้งที่สิบแกะทองคำสองบั้งที่สิบเอ็ดนครหลวงนะครับบั้งที่สิบสอง ต้นทองคำบวกเจ๊แมวนะครับผมว้าวเจ๊แมวนี่บ่ธรรมดานะครับบั้งที่สิบสามนะครับนครเขืองในนะครับบั้งที่สิบสี่นะครับ อะไรนี่อีเวนอีวินอีวันนี้นะครับอีวันนี้นะครับผม <laughs> ตัวนี้น้อยอ่านบ่ออกนะครับ อีวินนี่นะครับผมบั้งที่สิบห้านะครับหลานพระยาแถนนะครับบั้งที่สิบหกทางสายไม้นะครับบั้งที่สิบเจ็ดน้องกาฟิลบวกสองเสียวนะครับบั้งที่สิบแปดนะครับสองเสียวบ่นะครับบั้งที่สิบแปดนครเมืองน้อยทอหกนะครับบั้งที่สิบเก้านะครับวอวัชรินทร์นะครับบั้งที่ยี่สิบเคยคำเก้าบวกสอสมานนะครับตุลาการโดยกะทิลอยฟ้าบวกไพ่ดำน้อยเสียงสวรรค์บวกกิโลยน้อยสิทธิ์ไพ่ดำบวก ตะหวานคนรูปรอบวก พญเคนเมียหลายนะครับ บวกเนตคนดีนะครับผม <laughs> อ่ะรอลุ้นรอเชียร์กันไปนะครับว่าสิเป็นจังใดนะครับส่วนความชอบส่วนตัวของหลอดก็มีพี่น้องคือเก่านะครับบอกไว้ก่อนนะครับเป็นความชอบส่วนตัวอีหลีหลอนะครับบ่ได้เกี่ยวข้องไฟใดๆทั้งสิ้นบ่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวเห็นด้วยก็ตามเห็นต่างก็ส่วนนะครับบั้งที่หนึ่งเพชรน้ำค้างนะครับบั้งที่สองเพชรลำฟ้าบวกหนึ่งลำปางนะครับบั้งที่สามเจไก่สั่งลุยนะครับบั้งที่สี่ปอประกาศสิทธิ์บวกมูฟออนคาเฟ่นะครับแล้วก็บั้งอีกบั้งหนึ่งทางสายใหม่นะครับ อ่ะ หาบังหาความชอบส่วนตัวนะครับบอกไว้ก่อนนะครับความชอบส่วนตัวนะนะจ๊ะสมาชิกแบบเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ลุงหลอดก็สิไปบ้านนี้แหละนะครับผมมาเดี๋ยวไปเจอกันนะจ๊ะสมาชิกนะครับผม ผู้ใดไปขอโชคให้มันนะครับส่วนไฟแอบแซบลุงหลอดเล่งไว้แล้วนะครับผมมีอยู่หลายบังเลยแอบแซบของเฮานะครับบ่ว่าสิเป็นนครหลวงนะครับแอบแซบนะครับแล้วก็ ลานพญาแถนก็แอบแซบนะครับผมเฮ้เป็นกแบงทองก็แอบแซบนะครับสามบังนี่ลุงหลอดแอบแซบบ่บอกไผพร้อมนะครับผมผู้ใดแคปหน้าจอแล้วนี้เลยบ่ฟังบ่ฟังคลิปก็เสียใจด้วยนะครับเป็นไฟแอบแซบนะครับขอบคุณที่ตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ